ค่ะนี่ก็คือซอฟต์แวร์ของ KeyShot นะคะ เปิดมานะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะนำเข้าโมเดลนะคะจากเว็บโหลดฟรีมาใช้ได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีตัวโมเดลของตัวเองนะคะสำหรับการเรียนรู้ครั้งนี้นะคะ เช่นเว็บ ซี จี Trader นะคะ หรือว่าจะเป็น GrabCAD ก็ได้นะคะ หรือเรามีโมเดลสามมิติของเราอยู่แล้วนะคะ ที่เราสร้างจาก SolidWorks นะคะ AutoCAD หรือว่า Blender นะคะ หรือว่าโปรแกรมอื่นๆ ก็สามารถนำเข้ามา render ใน KeyShot ได้นะคะ ซึ่ง KeyShot นะคะก็จะมีจุดเด่นในการที่เราสามารถที่จะ render นะคะ โชว์ฟังก์ชันการใช้งานอย่างละเอียดนะคะ สมมุติว่าเราต้องการที่จะนำเสนองานกับลูกค้านะคะ แบบว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยให้มันดูมีอะไรนะคะ ดูมีฟังก์ชัน ดูมี detail เราก็จะใช้ KeyShot นะคะ ช่วยในการ render นะคะ ซึ่งประสิทธิภาพของ KeyShot เนี่ยมันจะเน้นที่ตรงนี้นะคะ มากกว่าโปรแกรมอื่นนะคะ ซึ่ง KeyShot เนี่ยจะสร้างการ render ที่เป็นมืออาชีพให้แก่เรานะคะ เหมือนกับภาพตัวอย่างที่เราทำให้ดูนะคะ มันจะมีมุมกล้องอะไรต่างๆที่สวยงามนะคะ แล้วก็เหมาะกับการที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ในรูปแบบที่แตกต่างไปนะคะ กว่าโปรแกรมอื่นๆที่เราเคยใช้นะคะ ซึ่งตัว KeyShot นะคะจะเป็นโปรแกรมสำหรับ render โดยเฉพาะเลยนะคะ ส่วนโปรแกรมอื่นเนี่ยมันจะทำได้หลากหลายนะคะ อย่างเช่นสร้างโมเดล สร้างแอนิเมชันอื่นๆ มันก็จะมีฟังก์ชันมากกว่า แต่ว่าในเรื่องของการ render เนี่ย KeyShot จะทำได้ดีกว่านะคะเดี๋ยวเราจะทำการสอนโหลดโมเดลฟรีกันก่อนนะคะสำหรับคนที่ยังเป็นมือใหม่นะคะ คนที่ยังไม่มีโมเดลเป็นของตัวเอง เดี๋ยวเราจะโหลดโมเดลฟรีที่เว็บไซต์ของ GrabCAD นะคะ จากนั้นเราก็จะนำเข้ามาใน KeyShot เดี๋ยวเราไปที่เว็บไซต์ของ GrabCAD ได้เลยนะคะเข้า Google นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ GrabCAD นะคะ จากนั้นก็จะเข้ามาหน้าของ GrabCAD แบบนี้นะคะเราทำการ sign in เข้าไปก่อนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มียังไม่ได้ลงทะเบียนกับ GrabCAD เนี่ยเราก็สามารถลงทะเบียนไปก่อนได้นะคะ เขาก็จะให้เรากรอก ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะคะ เราอาจจะติ๊กเป็นนักศึกษาก็ได้ แล้วก็ใส่ชื่อสถานศึกษาไปนะคะ จากนั้นเขาก็จะให้เรายืนยันที่อีเมลอีกครั้งหนึ่งนะคะ กดยืนยันอีเมล เสร็จเรียบร้อย เราก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ แล้วก็จะเป็น Account ของเราแบบนี้นะคะ เราจึงจะสามารถโหลดโมเดลฟรีของเว็บไซต์เขานำไปใช้งานต่อได้นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะพิมพ์หาตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับโมเดลฟรีต่างๆอ่าเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นหูฟังแล้วกันนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าหูฟังเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราเลือกหูฟังหนึ่งชิ้นนะคะที่เราจะนำมา render เป็นภาพนิ่งแล้วก็แอนิเมชันนะคะอ่าเดี๋ยวจะเลือกเป็นอันนี้ละกันนะคะ ลองคลิกเข้าไปดูนะคะอ่ามันก็จะมีตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเราเลื่อนไปทางขวาเนี่ยมันจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะว่าโมเดลนี้เป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ มันก็จะมีไฟล์ต่างๆนะคะ ให้เราเลือกเป็นไฟล์ตัวนี้นะคะที่มีนามสกุลว่า เอส แอล ดี พี อาร์ ที แบบนี้นะคะ ซึ่ง มันคือนามสกุลของ SolidWorks นะคะ ซึ่งจะเป็นไฟล์ซอฟต์แวร์ของ SolidWorks เราสามารถที่จะนำเข้าโมเดล สาม มิตินี้ไปยังซอฟต์แวร์ของ KeyShot ของเราได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราคลิกตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะดาวน์โหลด จากนั้นเราดาวน์โหลดที่มุมขวาบนตรงนี้ได้เลยนะคะ กดดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้ได้เลย อ่า เมื่อคลิกมันก็กำลังดาวน์โหลดให้เรานะคะ อ่า เท่านี้นะคะเราก็ดาวน์โหลดไฟล์ตัวโมเดลตัวนี้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะปิดหน้านี้ไปก่อน แล้วก็เข้าไปที่ KeyShot ของเรานะคะ อ่า ตอนนี้เรามาอยู่ที่ KeyShot เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ้าใครขึ้นหน้าต่างให้เรากากบาทไปก่อนนะคะ จากนั้นเรามาดูที่ Import นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้คือการที่เราจะนำเข้าโมเดลของเรานะคะ ซึ่งไม่ได้ยากเลย สามารถนำเข้าด้วยการ Import ตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า เราคลิก Import แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราได้โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เมื่อกี้ก็จะเป็นตัวบลูทูธตรงนี้นะคะ คลิกแล้วก็ Open นะคะ อ่า แล้วก็มันก็จะนำเข้าโมเดลเข้ามาแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะนำเข้าโมเดลของเรานะคะ ด้วยการกด Import เท่านี้นะคะ ส่วนวิธีการเคลื่อนกล้องนะคะ เราสามารถที่จะคลิกซ้ายนะคะ ที่เมาส์ เราสามารถที่จะหมุนมุมมองได้นะคะ แบบนี้หรือว่าหมุนดูมุมมองได้แบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหน อ่า แบบนี้ที่เห็นว่าภาพมันยังไม่ค่อยชัดนะคะ มันทำการกำลัง render ให้เราอยู่นะคะ ซึ่งเวลาที่เราขยับเนี่ยมันก็จะเหมือนจะไม่ค่อยชัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าปล่อยไว้สักครู่นึงมันก็จะเริ่มชัด อันนี้ก็อยู่ที่สเปคคอมของแต่ละคนด้วยนะคะ ซึ่งการปรับมุมมองก็ไม่ยากเลยนะคะ แค่คลิกซ้ายนะคะ แล้วก็หมุนตามมุมมองที่เราต้องการแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็สามารถดูได้ทุกมุมนะคะ จากนั้นนะคะ เวลาที่เราต้องการที่จะซูมนะคะ ให้เราใช้ที่ looking นะคะ ก็คือ middle mouse ของเรานะคะ สามารถที่จะ looking เข้าออกนะคะ ถ้าเข้าเนี่ยก็จะเป็นการซูม ออกก็จะเป็นการซูมออกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าโมเดลของเราเนี่ยอยู่ในสตูดิโอนะคะ สตูดิโอที่เรากำลังที่จะจัดฉาก ซึ่งตอนนี้มันก็มีแสงไฟที่จัดอยู่พอสมควรนะคะ ซูมเข้าซูมออกก็แค่ใช้ middle mouse ตรงนี้นะคะ ส่วนวิธีการที่เราจะเคลื่อนย้ายจับขยับนะคะ ให้เราใช้ middle mouse เหมือนกันนะคะ เป็นการคลิกที่เมาส์กลางนะคะ จากนั้นเราก็จับขยับซ้ายขวาแบบนี้ได้นะคะ จับวางขึ้นลงบนปรับได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปรับขยับมุมมองนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ เป็นพื้นฐาน สาม ดี ของเราทั่วไปนะคะ ที่ใช้เครื่องมือประมาณนี้นะคะ อ่า ซึ่งแถบนะคะ หน้าต่างการทำงาน พื้นที่ทำงานของเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ โดยที่เรามาที่ Windows นะคะ แล้วก็มาดูที่ Workspace ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีหน้าต่างอื่นๆขึ้นมานะคะ ถ้าเราติ๊ก อย่างเช่น Animation Studio Lighting อะไรต่างๆ สมมติว่าเราเลือก Lighting นะคะ แบบนี้ มันก็จะเข้าสู่หน้าการทำงานของ Lighting นะคะ เป็นการจัดแสง อ่า แล้วก็ Windows ตรงนี้นะคะ ถ้าเรามาที่ Workspace แล้วก็กลับมาที่ Default นะคะ อันนี้จะเป็นค่าเริ่มต้นนะคะ คลิกเข้ามาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นค่าเริ่มต้นแบบนี้นะคะ ก็คือหน้าของ Default นั่นเอง ซึ่ง Default ตรงนี้ก็คือมุมมองสำหรับค่าเริ่มต้นนั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูทางด้านขวามือนะคะ ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์นะคะ ตัวโปรเจกต์เนี่ยถ้าเราเลื่อนลงมานะคะ ตอนนี้เราจะเห็น item แล้วก็ detail นะคะ ซึ่ง item พวกนี้นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆที่อยู่ในตัวโมเดลนะคะ อย่างเช่นเราคลิกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนประกอบอื่นๆของตัวโมเดลนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีสีส้ม crop อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบที่อยู่ในตัว layer นี้นะคะ มันก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็น layer นะคะ สมมุติเราปิดตา มันก็จะหายไปแบบนี้นะคะ มันก็จะเหมือนโปรแกรมอื่นๆนะคะ ที่เปิดตาก็จะขึ้นมาแล้วก็ปิดตาจะหายไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไฟล์หลักนะคะ ซึ่งถ้าเราติ๊กตรงนี้นะคะ มันก็จะซ่อนอยู่นะคะ layer ต่างๆ เราสามารถที่จะติ๊กลงมาแล้วก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆ แบบนี้นะคะ ซึ่งอย่างเช่นอันที่สองตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นในส่วนของหูฟังทางด้านนี้นะคะ ส่วนอันนี้มันก็จะแยกออกมานะคะ ซึ่งโมเดลสามมิตินะคะ ก็คือไฟล์ สาม ดี ที่ถูกออกแบบตามส่วนต่างๆ เป็นชิ้นนะคะ ชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยจะรวมกันเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นเดียวนะคะ เวลาที่เราสร้างโมเดล เราก็จะทำทีละชิ้น ซึ่งเราก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ในแต่ละชิ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ เราสามารถที่จะเลือก Material ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ แยกเป็นประเภท แล้วนำมาใส่แต่ละชิ้นตรงนี้ได้นะคะ โดยที่มันแยกกัน แล้วก็สามารถทำให้ลิงก์กันได้ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้จะเป็นแถบ Material นะคะ ของโปรแกรมที่เขาให้มา ซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในด้านของ Material ถ้าเรามาดูด้านล่างตรงนี้นะคะ เราคลิกลงมาอีก มันจะมีหัวข้อย่อยลงมาอีกนะคะ ซึ่งก็จะเป็น Material อื่นๆอีกนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเลื่อนตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆแบบนี้ ซึ่งมันก็จะมี Material เยอะแยะเลยนะคะ ที่เราจะสามารถเลือกใช้ในผลิตภัณฑ์ของเราได้นะคะ อ่า อย่างเช่น อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง Material ต่างๆนะคะ เราสามารถที่จะเลือกลงมาได้ แล้วมันก็จะมีภาพตัวอย่างให้ดูนะคะว่า Material เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็เวลาที่โดนแสงเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีชื่อต่างๆ รวมถึงพวกไฟต่างๆ Lighting ก็มีด้วยนะคะ ส่วนวิธีที่เราต้องการที่จะหา Material นะคะ เราสามารถมาพิมพ์หาตรงนี้ได้นะคะ อย่างเช่นเราพิมพ์ว่า Light นะคะ มันก็จะขึ้นโหมดของไฟขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการแบบไหนนะคะ แล้วเราก็จำ Material ได้มากขนาดไหน ที่จะนำมาใช้ในงาน มันก็จะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ สมมุติว่าเรามี Material ที่เราใช้บ่อย แล้วก็ คิดว่าตัวนี้มันสวยกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เช่นอลูมิเนียม หรือว่าเป็นพวกน้ำ หรือว่าเป็นทอง เป็นสีเฉดที่เราชอบนะคะ นำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ ก็พิมพ์หาตัวนี้ได้นะคะ ไม่ต้องเสียเวลาเลือกหานะคะ อลองเลื่อนมาดูเล่นๆก่อนก็ได้นะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีแบบว่าความมันเงาเนี่ยก็มีหลายแบบนะคะ ถ้าเราคลิกที่ตัวอย่างเนี่ยมันก็จะโชว์ตัวอย่างให้เราดูนะคะ ว่าเป็นแบบไหนนะคะ เป็น material ให้เราเลือกใช้ มีหลายสีด้วยนะคะอ่าอย่างเช่นอันนี้เป็นเหมือนสี rose gold นะคะ อันนี้ก็เหมาะกับเวลาที่เรานำมาทำ จิวเวลรี่นะคะ มันก็อาจจะดูแบบว่าชัดเจนนะคะสำหรับการที่เลือก material ในจิวเวลรี่ที่ทำให้แบบว่าจิวเวลรี่มันสวยขึ้น แล้วก็เหมาะกับงานจริงนะคะ อย่างเช่นพวกสี rose gold อะไรต่างๆ ที่ใส่กับกำไลอะไรแบบนี้นะคะ เราก็เลือกแล้วก็ render มันก็ให้เหมาะกับ material จริงกับผลิตภัณฑ์จริงที่เราต้องการจะสื่อสารด้วยก็ได้นะคะอ่าแบบน้ำก็มีนะคะ แบบนี้สมมติว่าเราทำขวดน้ำแล้วก็มีน้ำอยู่ด้านใน แล้วก็เลือกสีของน้ำนะคะ อย่างเช่นอันนี้เป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็อันนี้สีแดง ตรงนี้ก็อาจจะคล้ายกับซอสมะเขือเทศนะคะ หรือว่าจะเป็นสีเหลืองน้ำผึ้งอะไรแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำส้มแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้มันสมจริงมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ อันนี้ก็เหมาะกับการทำเสื้อนะคะ เป็นแบบเนื้อผ้าก็มีนะคะมี material เยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบปรับแต่ง material นะคะ ก็มาเลือกดูได้นะคะ อันนี้ก็จะมีแบบตัวอย่างแบบเพชรด้วยนะคะอ่าอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นเพชร อันนี้ก็จะเป็นแบบเพชรสีแดงแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นผ้านะคะ อันนี้เป็นผ้าแบบเป็นลายอ่าเดี๋ยวเราลองเลือกเป็นอันอื่นละกัน เอาเป็นตัวนี้ละกัน เลือกเข้ามาแบบนี้ปุ๊บเลือกเข้ามามันก็จะเป็น material ของตัวนั้นนะคะ อันนี้มันก็ได้เปลี่ยนสีและเป็นสีเหมือนออกจะพลาสติกแบบว่าเทาๆนะคะ เป็นเหมือนพลาสติกแบบเนื้อดีอ่าอันนี้ก็เหมาะกับพวกงานแบบนี้นะคะ มันก็จะมีสีแบบนี้ หรือถ้าเราจะเปลี่ยนสีเป็นแบบหลายๆสีเราก็แค่ลากแล้วก็วางแบบนี้เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะสองด้านนี้มันลิงก์กันอยู่นะคะ วิธีการที่จะทำให้มันแยกกันเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ หรือว่าจะเลือกนะคะ อย่างเช่นหูนะคะสองด้านนี้เราอยากให้มันเลือกแบบเดียวกัน โดยที่ไม่ต้องมาเลือกทีละข้างนะคะ เราสามารถที่จะคลิกนะคะ ก็กด Ctrl แล้วก็คลิกอีกตัวหนึ่งนะคะ แบบนี้คลิกที่ตัวแรกนะคะ แล้วก็กด Ctrl ที่คีย์บอร์ด แล้วก็คลิกอีกตัวหนึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นจากนั้นนะคะเรามาที่ item นะคะ มันก็จะเลือกสองตัวให้เราแบบนี้นะคะ จากนั้นเราคลิกขวานะคะ ที่ตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็มาที่ Material นะคะ จากนั้นเรามาคลิก Link Material ตรงนี้นะคะ เมื่อเราคลิกเนี่ย ตอนนี้มันจะลิงก์กันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ้าเราเลือก Material มาใส่นะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองไปเลือก Material มาใส่ อ่า เอาสีทองตัวนี้ก็ได้นะคะ เลือกมาใส่แบบนี้นะคะ จะเห็นว่าอีกข้างนึงนะคะ ตอนนี้จะใส่เหมือนกันเรียบร้อยนะคะ แบบนี้นั่นเอง อันนี้คือเป็นการลิงก์นะคะ เราสามารถที่จะคลิกเลือกแล้วก็ใส่ Material ตามจุดที่เราต้องการได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องมาทำทีละชิ้นนะคะ แล้วการที่มันลิงก์แบบนี้แล้วก็ทำให้มันหายลิงก์นะคะ เราสามารถที่จะคลิกเหมือนเดิมนะคะ สองตัว กด Ctrl นะคะ คลิกแบบนี้แล้วก็มาที่ item ทางด้านขวาเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นคลิกขวานะคะ แล้วก็มา Material จากนั้นเรามากด Unlink ตรงนี้นะคะ ถ้าเรากด Unlink แบบนี้ ตอนนี้มันได้ Unlink กันเรียบร้อย สมมุติว่าเราเอา Material มาใส่ทางด้านนี้นะคะ อ่า จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันไม่เชื่อมโยงกันแล้วนะคะ ด้านนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ด้านนี้หูฟังเป็นสีน้ำเงิน ส่วนด้านนี้หูฟังเป็นสีทองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการลิงก์แล้วก็ unlink นะคะสำหรับ KeyShot นะคะ ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ในการเลือกวัสดุแล้วก็แยกวัสดุนะคะ ก็ทำได้โดยการที่ลิงก์แล้วก็ unlink แบบนี้นั่นเองนะคะสำหรับวัสดุทุกชิ้นเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ซึ่งตัววัสดุเนี่ยมันจะแยกเป็นชิ้นอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากโมเดล สาม ดี เนี่ยมันก็จะสร้างเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้อยู่แล้วนะคะอ่าอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ฟองน้ำอ่าเดี๋ยวเราจะมาเลือกวัสดุให้เสร็จกันเลยละกันนะคะอ่าตอนนี้คิดว่าสีทองแล้วก็พื้นผิวแบบนี้ก็ดูสวยดีนะคะสำหรับหูฟังตัวนี้ของเราอ่าเดี๋ยวเราจะเลือกตรงนี้เป็นสีทองด้วยละกันนะคะอ่าเป็นทองตัวนี้ที่เหมือนกับเมื่อกี้นะคะอ่าถ้าเราเลือกซ้ำไปแบบนี้นะคะ มันก็จะถามเราแบบนี้นะคะ ว่าเราจะทำการ duplicate ไหม ก็คือเราทำการ Copy กับอีกตัวหนึ่งไหมนะคะ ให้เรากด yes ไปได้เลยนะคะ แบบนี้มันก็จะเป็นเหมือนอีกฝั่งหนึ่งนะคะอ่าลองเลื่อนดูนะคะ อันนี้ก็ก็เริ่มจะเหมือนที่เขาขายกันแล้วนะคะ มันก็จะมีสีแบบนี้เหมือนกัน อันนี้เนี่ยเราเปลี่ยน material ได้สนุกเลยนะคะสำหรับการที่จะมา render นะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่ Material มาก่อนก็ได้นะคะสำหรับการสร้างโมเดล สาม ดี ขึ้นมาแล้วก็นำเข้ามาใน KeyShot นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ Material ในนี้กันนะคะอ่าจากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ให้กับวงล้อตรงนี้นะคะ อาจจะใส่เป็นไฟก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ตรงนี้นะคะว่า light นะคะ อ่า Light แบบนี้นะคะ จากนั้นมันก็จะขึ้นไฟมานะคะ มันจะเป็นแสงไฟต่างๆ ที่อยู่ในโปรแกรมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเลือกทั้งสองอย่างนะคะ ทั้งสองด้านก็คือจะให้มันลิงก์กันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเลือกตรงนี้นะคะ คลิกคลิก Control นะคะ จากนั้น จากนั้นนะคะเราก็เลื่อนมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราเลือกอันนั้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็คลิกอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ เราก็จะเป็นการเลือกทั้งสองฝั่งนะคะ ตอนนี้ชิ้นส่วนทั้งสองอันของเราได้เลือกเรียบร้อยนะคะ แล้วเรามาดูที่ด้านขวามือนะคะ ตรง item ถ้าเราคลิกมาที่ตัวนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามันจะโชว์มาแบบนี้นะคะ ว่าเราเลือกส่วนไหน อันนี้ก็จะเป็นกรอบตรงนี้นะคะ ที่เราได้เลือกไป จากนั้นเราก็คลิกขวานะคะ แล้วก็มาที่ Material นะคะ แล้วก็มากด Link Material ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ Material ที่เราเลือกเนี่ยเติมทั้งสองจุดที่เราได้เลือกไว้นะคะ คลิก Link Material ได้เลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราเอาไฟตัวนี้นะคะ เข้าไปใส่ตรงนี้นะคะอ่าตอนนี้นะคะ ไฟตัวนี้ก็ได้ใส่มาทั้งสองฝั่งเรียบร้อยนะคะ อันนี้เราอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าฉากของเราเนี่ยมันเป็นสีขาวนะคะ แต่จริงๆแล้วไฟเนี่ยมันมีความสว่างกว่าเดิมนะคะ ถ้าเราอยู่ในฉากที่เป็นความมืดนะคะอ่าตอนนี้เราก็มีไฟสีขาวล้อมรอบ แล้วก็มี Material เรียบร้อยนะคะอ่าเป็นหูฟังสีทอง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบสีดำบอลเป็นแบบแนวพลาสติกนะคะ แบบพรีเมียมนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ลง detail ต่างๆนะคะซึ่งถ้าเรา render กับภาพนิ่งเนี่ยก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเราทำงานกับแอนิเมชันจะมีเรื่องของกล้อง เรื่องของการจัดแสง เรื่องของการจัดซีนต่างๆเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งก็สามารถทำได้นะคะ
อ่าซึ่งนะคะ KeyShot นะคะในเวอร์ชันทดลองเนี่ยไม่สามารถที่จะบันทึกได้นะคะอ่าอย่างเช่นไฟล์เนี่ยมันจะไม่มีคำว่า save save as ให้เรากดตรงนี้นะคะอ่าอย่างเช่นถ้าเรา save as นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้งานโมเดลก่อนหน้านี้ที่เราได้บันทึกไว้ได้นะคะ แล้วก็ save package นะคะ อันนี้เราสามารถที่จะส่งออกโมเดลของเราไปยังเครื่องอื่นได้นะคะถ้าสมมติว่าเรากด Save Package ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะถ่ายโอนไฟล์ของเราไปยังบุคคลอื่นได้นะคะ ให้สามารถที่จะแสดงผลไปยังคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นได้นะคะ อย่างเช่นวัสดุพื้นผิวที่แตกต่างกันนะคะ ภาพเคลื่อนไหวทุกสิ่งจะถูกบันทึกไว้นะคะ เราสามารถที่จะคลิก Save Package ซึ่งเวลาที่เราคลิก Save Package นะคะ นามสกุลเนี่ยจะเป็น เค เอส พี นะคะส่วนการ Save As ปกตินะคะ ตรงนี้ตั้งชื่อไฟล์ของเราแล้วนามสกุลอาจจะเป็น บี ไอ พี นะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดขึ้นมาใช้งานได้นะคะ ใน อี พี นี้ก็เป็นการแนะนำเพียงเท่านี้นะคะสำหรับโปรแกรม KeyShot เดี๋ยวเรามาพบกันใน อี พี ถัดไปนะคะ